ปิดล้อมที่ปราจีนบุรีนะครับ ทั้งหมดเนี่ยสามวัน ห้าสิบเก้า จุดนะครับ ก็ได้อาวุธปืนเพียบนะครับ เปรียบเสมือนซูมาอี้จากเรื่องสามก๊กที่วางแผนยุทธ วางแผนยุทธเป็นตำรวจมืออาชีพ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตโปร่งใส เพื่อให้เกิดความผาสุกแก่ประชาชน และที่สำคัญผู้บัญชาการ ผู้บังคับการจะต้องเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะครับ
ที่สุขุมลึกนะฮะโดยเฉพาะใบหน้าที่ไม่ค่อยยิ้มแย้มเราจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับน้อยคนที่จะเห็น รอยยิ้มของท่านนะครับแต่เป็นนายตำรวจหนุ่มที่ไฟแรงนะฮะมากฝีมือในการ ปราบปรามโดยเฉพาะในเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดเด็กแว้นนะฮะน้ำมันเถื่อนโดยรอบปีที่ผ่านมาเนี่ยท่านสามารถจับกุมยาบ้าได้พันกว่าล้านเม็ดนะฮะได้นะฮะ พลตำรวจโทสยามบุญสมนะครับผบชนนะครับเป็นนหนึ่งคน ใหม่ล่าสุดป้ายแดงนะครับ ฉายาท่านก็คือสยามเนรมิตนะครับ คำว่าสยามเนรมิตที่ทางสื่อได้ตั้งฉายาขึ้นมาก็ถือว่าเป็นนายตำรวจที่ม้ามืดนะครับในการแต่งตั้งนายพลใหญ่ที่ผ่านมานะครับที่เรียกว่าท่านพลิกโผนะฮะล้มกระดานเซียนไร้ว่า เป็นดุจดังดังเนรมิตมาเลยทีเดียวนะฮะซึ่งจากกรุงเทพมหานครมีคดีที่ค่อนข้างสำคัญหลายๆคดีนะครับและผู้ใหญ่หลายท่านจึงอยากให้มาคุมเมืองหลวง เพื่อนะฮะ พลตำรวจโทสยามบุญสมนะครับผบชนนะครับเป็นนหนึ่งคน ใหม่ล่าสุดป้ายแดงนะครับ ฉายาท่านก็คือสยามเนรมิตนะครับ คำว่าสยามเนรมิตที่ทางสื่อได้ตั้งฉายาขึ้นมาก็ถือว่าเป็นนายตำรวจที่ม้ามืดนะครับในการแต่งตั้งนายพลใหญ่ที่ผ่านมานะครับที่เรียกว่าท่านพลิกโผนะฮะล้มกระดานเซียนไร้ว่า เป็นดุจดังดังเนรมิตมาเลยทีเดียวนะฮะซึ่งจากกรุงเทพมหานครมีคดีที่ค่อนข้างสำคัญหลายๆคดีนะครับและผู้ใหญ่หลายท่านจึงอยากให้มาคุมเมืองหลวง เพื่อ
มีสารวัตรแจ๊ครับ คนที่ทางสมาคมตั้งให้คนที่เป็นลำดับที่สิบนะครับก็คือพันตำรวจตรีธัญพีรสิทธิ์จุนพิภพนะครับชื่อนี้อาจจะไม่คุ้นแต่ถ้าจะบอกว่าคนนี้คือสารวัตรแจ๊สังคมรู้แน่นอนนะครับพันตำรวจตรีธัญพีรสิทธิ์นะครับจุนพิภพสารวัตรกองกำกับการสืบสวนสอบสวนสามกองบังคับการสืบสวนตำรวจนครบาลหรือสารวัตรแจ๊นะครับนายตำรวจดาวรุ่งตัวเต็งนะครับของทาง กองบังคับการสืบสวนนครบาลนะครับเป็นนักเรียนนายร้อยตำรวจรุ่น หกสิบเก้า กุนซือมือฉมังนะครับพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีผู้บังคับการศูนย์สืบสวนตำรวจนครบาลหนึ่งในลูกหม้อนครบาลนะครับแล้วก็ด้วยฝีมือระดับตำนานนักสืบผ่านการฝึกฝน ตำราสืบสวนมาอย่างมากมายนะครับแล้วก็มีผลงานโดดเด่นด้านการสืบสวนสอบสวนเทียบกับชั้นครูขณะเดียวกันก็ยังถ่ายทอดประสบการณ์บนเส้นทางนักสืบให้กับนักสืบรุ่นหลังนะครับผ่านโครงการหลักสูตรสืบสวนคดีอาญาปลุกปั้นนักสืบรุ่นใหม่ช่วยงานสืบสวนสอบสวนนครบาลปราบอาชญากรรมในช่วงปี